มาดูฝรั่งที่ผมซื้อมาใหม่ เป็นฝรั่งไส้แดงสายพันธิ์ใหม่ ชื่อเรื่องความดกไม่ต้องเป็นห่วงเขาบอกว่าดกเหมือนแตงโมและเฟิ่นหงมี่นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีช่วง บ่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมจะพามาดูฝรั่งที่ผมซื้อมาใหม่ เป็นฝรั่งไส้แดงสายพันธิ์ใหม่ ชื่อ หงจวนซือนะครับ หรือหงจ้วนสือ ประมาณนี้นะครับ ชื่อของเขา ฝรั่งพันธุ์นี้เป็นฝรั่งที่กำลังมาแรงในขณะนี้ทั้งเรื่องของราคาแล้วก็ ความนิยมนะครับ มันก็คือเป็นฝรั่งสายพันธุ์ใหม่แหละครับ ใครๆก็อยากมีอยากปลูกนะครับ ผมซื้อมา2ต้น ในราคาต้นละ500บาท ซึ่งเป็นกิ่งทาบนะครับ นะเนี่ยกิ่งทาบ ผมซื้อมาจากไหนก็ซื้อมาจาก พี่ที่เขาทำสวนฝรั่ง ที่ผมเคยซื้อขายกันเป็นประจำนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูลักษณะของฝรั่งไส้แดงหงจวนสือกันว่า ลักษณะเขาเป็นยังไงทำไม ราคาถึงสูงนะครับ ราคาถึงได้แพงขนาดนี้ ลักษณะใบเขาจะเป็นยังไง มาดูกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าลักษณะใบของเขาเนี่ยเหมือนฝรั่งพันธุ์ไหนบ้าง ดูลักษณะใบนะครับที่เด่นๆที่เราเห็นนะ จะเป็นใบค่อนข้างที่จะยาวนะครับเนี่ยใบยาว ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ ขอบใบเขาจะบิด นะ ถ้าขอบใบบิดแบบนี้เราคิดถึงฝรั่งอีกพันหนึ่งคือเฟื่อนหงมี่นะครับ ฝรั่งพันธุ์นี้โดยส่วนมากขอบใบเขาจะบิด แต่ที่มันแตกต่างกับเฟื่อนหงมี่ คือ ใบจะเล็กกว่าแล้วก็ยาว นะไม่ใบใหญ่เหมือนเฟื่อนหงมี่ แต่มันก็ไปเหมือนฝรั่งอีกชนิดหนึ่งก็คือ ฝรั่งแตงโม ซึ่ง ใบลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย แต่ ขอบใบของฝรั่งแตงโมเนี่ย จะไม่บิดนะครับ จะเรียบซะเป็นส่วนมาก ก็มีบิดเป็นส่วนน้อย เดี๋ยวมาดูฝรั่งแตงโมกันเลยนะครับ นี่คือใบฝรั่งแตงโมนะครับ ดูขอบใบนะ ขอบใบจะเรียบไม่บิด ส่วนมากไม่บิด แต่มันก็มีบิดอยู่บ้างส่วนน้อย นี่นะ ส่วนน้อยนะ แต่ส่วนมากใบ จะเป็นลักษณะนี้ก็คือเรียวยาว แล้วที่มันเหมือนฝรั่งเฟื่อนหงมี่ตรงไหนมาดูฝรั่งเฟื่อนหงมี่กัน นี่ก็คือฝรั่งเฟื่อนหงมี่ นี่เลย จุดเด่นของใบฝรั่งเฟื่อนหงมี่ เขาจะตรงขอบนี่เขาจะบิด เขาจะไม่ตรงเหมือนฝรั่งแตงโม ส่วนมากเลยนะครับ เกือบทุกใบเลย ของฝรั่งเฟื่อนหงมี่ ใบเล็กใบใหญ่ก็จะขอบบิดแบบนี้ แล้วใบก็ค่อนข้างหนา อันนี้ก็เฟื่อนหงมี่เหมือนกัน อันนี้เป็นใบแก่ นะครับ ใบเฟื่อนหงมี่เขาจะ ใบใหญ่แล้วก็กว้างกว่านะ กว้างกว่า หงจวนซือแล้วก็ฝรั่งแตงโม ถ้าให้พูดถึงลักษณะใบเทียบกันเนี่ยมันพูดยากนะครับ เพราะว่าฝรั่งแต่ละชนิดเนี่ย ลักษณะใบมันก็ไม่แตกต่างกันมาก คือมันต้องเป็นคนที่คลุกคลีแล้วก็อยู่กับฝรั่งไส้แดงจริงๆนะครับ ถึงจะแยกออกส่วนผมเนี่ยก็ไม่ได้ เชี่ยวชาญเรื่องของการแยกใบแล้วก็ชนิดของฝรั่งแต่เราเป็นคนชอบปลูกนะครับ เราก็พยายามศึกษาฝรั่งแต่ละชนิดนะ แล้วก็นำไป ปลูกขยายพันธุ์ที่สวนของตัวเองนะครับ ส่วนเรื่องของผล ผมก็ยังไม่เคยเห็นผลที่ ของจริงอะครับ ก็คือเคยเห็นแต่ในรูปภาพของทางเฟซของพี่ที่เขา ส่งให้ดู ก็ลักษณะผลลักษณะเด่นของเขาก็จะ เนื้อเยอะเหมือนฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับ ลักษณะผลคล้ายๆกัน แล้วก็รสชาติก็จะไปออกทาง หงเป่าซือ หงเป่าซือนะครับ ก็ลักษณะเด่น2อย่างก็คือหงเป่าซือบวกกับเฟิ่นหงมี่นะครับ ก็ประมาณนี้ลักษณะ ลูกก็คล้ายๆกับ ฝรั่งหงเป่าซือแล้วก็เฟิ่นหงมี่ ในเรื่องของรสชาติก็ไม่แพ้กันนะครับ ที่ทางคนขายเขาบอกมานะครับเขาก็เล่าให้ฟัง ก็เป็นฝรั่งอีกสายพันธุ์หนึ่งที่กำลังมาแรงและน่าปลูกนะครับ ก็ ช่วงนี้ราคา ยังสูงอยู่ ราคายังแพงอยู่ อาจจะ ยังไงล่ะครับ ถ้าจะหาซื้อมันก็อาจจะยากหน่อย เพราะว่าคนขายก็ยังไม่เยอะ ช่วงนี้ก็มีหลายสวนนะครับ ที่เขากำลังทำพันธุ์ขายนะ เดี๋ยวก็คงต้องรอไม่เกินปีหน้าผมว่าเดี๋ยวพันธุ์นี้ก็อาจจะออกมาเยอะ ต้องรอพิสูจน์สายพันธุ์ก่อนแล้วว่าลูกเขามันอร่อยแค่ไหน จะสู้พวกหงเป่าซือหรือว่าเฟิร์นหงมี่ได้ไหม แล้วก็สู้แตงโมได้ไหม เรื่องความดกนะครับ แต่เรื่องความดกไม่ต้องเป็นห่วงเขาบอกว่าดกเหมือนแตงโมและเฟิร์นหงมี่นะครับ คลิปนี้นะผมก็พามา ดู ลักษณะใบนะครับ ของฝรั่งพันธุ์ใหม่ที่กำลังมาแรง หงยนซือแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ